สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับเฮียป๋องสอนทำอาหารอีกแล้วนะครับผม ทำง่ายๆสไตล์เฮียป๋องวันนี้จะเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับผม เข้าไปประมาณ1ช้อนชานะครับไม่ต้องมาก แล้วก็ขึงเส้นนะครับ ขึงเส้น ใส่น้ำมันพืชเข้าไปนิดหนึ่งครับผม กระทะร้อนน้ำมันร้อนเอาน้ำมันร้อนเทออก น้ำมันติดกระทะพอนะครับ ก็เอาเส้นใส่ ไฟแรง เส้นจะได้ไม่ติดคั่วให้เส้นหอมกระทะเลยนะครับ หมูหมักนะครับ แล้วก็เอาน้ำใส่ไปเลยไม่ต้องคอยหมูสุกนะครับ ผักเราใส่สองชนิดนี่เป็นคะน้าเม็กซิกันนะครับ ส่วนมากเราจะเป็นคะน้าเม็กซิกันแล้วก็ กะหล่ำหน่อย ตีแป้งมันลงไปนะครับค่อยๆตีไปนะครับ น้ำเราก็เริ่มได้แล้วสีก็เริ่มสวยแล้วครับผม ใส่เหล้าจีนหน่อยนะครับ ใส่เยอะมันจะเปรี้ยวเหล้าจีนเป็นเหล้าหมักนะครับ ใส่เพิ่มความหอมมันหน่อย โอเคเลยครับผมเดี๋ยวไปดูการจัดจานครับ ครับผมโอ้ละ คะน้ามันกรอบแล้วมีรสชาติ อร่อยมากครับ เส้นนี่พอไปรวมกับน้ำแล้วโอเคเลยครับผม มีกลิ่นหอมฟันไฟเล็กๆนะครับขอชิมอีกคำหนึ่งแล้วก็เส้นมันก็จะนุ่ม สุดยอดครับมีเค็มนิดๆหวานหน่อยๆนะครับผมยังไม่ได้ปรุงรสนะครับนี่มาชิมให้ดูว่าวิธีการทำออกมาแล้วรสชาติจะต้องเป็นอย่างเงี้ยมันถึงจะใช้ได้ ถือว่ารสจัดไหมไม่จัดมากครับมันมีความเค็มอยู่ในหมูมีความ เค็มอยู่ในเส้น แล้วก็เวลาผัดน้ำสต๊อกก็มีรสชาติของมันออกหวานๆนิดๆอร่อยครับรวมๆกันแล้วอร่อยนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม ดูแล้วจำทำบ่อยๆอร่อยทุกเมื่อเชื่อเฮียป๋องนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮียป๋องด้วยนะครับเป็นกำลังใจเมนูต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย